สมรักษ์ คำสิงห์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เผยฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ สมรักษ์ คำสิงห์อดีตยอดมวยฮีโร่โอลิมปิก เปิดใจผ่านโลกโซเชียล เมื่อ สาม กค หกสี่ เปิดเผยว่าผมแจ็คพอตเมื่อเช้าไปตรวจโควิดมา เพื่อจะไปอัดรายการ แต่พอตอนบ่ายวันเดียวกัน ทีมแพทย์โทรมาแจ้งว่าผมติดโควิดทั้งๆที่ผมฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม และถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนด้วย ขณะอยู่บ้านทั้งวันก็ยังไม่ค่อยไปสุงสิงกับครอบครัว มีเพียงออกไปนอกบ้านผมเดินไปล่าสุด ก็ไปสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด นนทบุรี เรื่องคดีความลอตเตอรี่ แล้วก็มีชาวบ้านต่างๆมาขอถ่ายรูป ตอนนั้นก็ระแวงอยู่เหมือนกัน แต่ชาวบ้านมาขอถ่ายรูป เราก็ต้องให้ถ่าย ตลาดก็มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยบ้าง เราก็ชอบถ่ายรูปด้วย ต้องขอโทษด้วยเมื่อผมไปตามที่ต่างๆ แล้วใครมาใกล้ชิดก็ขอให้ไปตรวจนะครับ ผมต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย ตัวเองต้องไปกักตัวที่ไหนก็ยินดี ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะอาการป่วยตอนนี้ก็ไม่มีไข้ใดๆทั้งสิ้น แต่ติดเชื้อได้อย่างไรก็ไม่รู้ ขอขอบคุณภาพสมรักษ์ คำสิงห์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว แนวหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ